โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961E นะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ผมจะมาเล่นในโหมด 4v4 กันเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นไงก็ลองไปดูกันนะครับผม ไปกันเลย มันมีตัวอ้อมไปเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย
First blood. Triple
เรียบร้อย
ขอปืนหน่อย
kill.
Hooray! That was fast! Just like me.
วิกเตอร์แล้วกัน ลองดูจะเป็นยังไง มาละมาละ ตัวอยู่ไหนวะ มีไหม
ไปตรงนั้น
เฮ้ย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  อยู่ข้างบน มีไหม
First blood.
ไปตรงนั้น
Double kill.
โอเค แทบมองไม่เห็นเลยว่าใครตรงไหน
Hooray! That was fast! Just like me.
โอเคโอเค เดี๋ยวนี้เอานี้ไปด้วย
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น skill cooldown อยู่
มาคนนี้มาคนนี้
skill cooldown อยู่
ไปนี่ดีกว่า ผมว่าน่าจะมาทางนี้น่าจะดีกว่า ตามคนนี้ไปดีกว่า อ้าว อยู่ไหนกันนะ นี่ไงนี่ไง
First blood. Triple kill.
โอเค
ฉันมีสิ่งนี้
Hooray! That was fast!
ของอยู่นี่
Just like me.
อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
เผื่อตั้งไอวอล เอาเฮ้ย แหมเล่นกันอย่างนี้เลยเว้ย แหมวางเพื่อไปเอาคนเดียวเลยเว้ย
ขอกระสุนหน่อย
Triple kill.
เรียบร้อย
Triple kill.
Hooray! That was fast! Just like me.
โอเคต้องซื้อซะหน่อย
ไปตรงนั้น
ไปกันไปกัน
First blood.
Double kill.
เฮ้ยเกือบไป เห็นแล้วเดินหลังไวๆไป
Hooray! That was fast! Just like me.
ต้องซื้อไอวอลด้วย
ไปตรงนั้น
สหน่อยเซ อยู่ไหนจ้า อ้าวไปไหนกันนะ ไม่เงียบเลย เฮ้ย
Double kill.
เรียบร้อยยิงจากระยะไกล
Hooray! That was fast!
เดี๋ยวอาวุธเลือกอาวุธ
Just like me.
ไม่ต้อง
ของอยู่นี่ พบศัตรูแล้ว
เอา ลูกซองไป
ขอบคุณนะ
นู่นเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ดู เฮ้ย
First blood. Double kill.
โอเค เหลือไม่ได้ใช้เลยไอวอล โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากก็แค่มาเล่นให้ดูกันแค่นี้นะครับผม พอดีว่าผมจะเล่นอีกตาแล้วมันก็รอนานก็ขี้เกียจรอละ ถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ